ซื้อไก่ซื้อปีกไก่น่องไก่นะครับอาจารย์หรือว่าซื้อ พวกเป็นหมูเป็นกุ้งนะครับเห็ดนางฟ้าที่เราชุบแป้งทอดนี่ครับอาจารย์ครับปกติแล้วถ้าเขาไปใส่เตาอบหรือใส่ไมโครเวฟเป็นบอาจารย์หรือแม้แต่ฝาลมร้อนเนี่ยครับมันก็สามารถเฮ็ดได้ครับเพราะแป้งจะแข็งหมดเลยครับอาจารย์มันจะบ่เป็นลักษณะการทอดนะครับเพราะนั่นถ้ามาหม้อทอดคือแม้แต่ชุบแป้งสดนะครับที่เขาทอดปกติเนี่ยคือใส่ในหม้อนี้อาจารย์ก็จะได้กรอบเหมือนกับการทอดน้ำมันนะครับคือการทอดน้ำมันคือเก่าแต่เขาบ่ต้องกินน้ำมันนะครับเพราะว่าคนที่มักหม้อทอดนะครับตัดสินใจซื้อหม้อทอดเพราะว่าจะเป็นตัวน้อยตัวใหญ่ครับอาจารย์ครับเบื้องต้นเลยคือหนึ่งแหละเป็นคนรักสุขภาพมองเรื่องสุขภาพเป็นหลักครับรองลงมาครับอาจารย์คือจะเป็นลักษณะ ในเรื่องของการที่ว่าประหยัดน้ำมันครับอาจารย์เพราะน้ำมันลิตรหนึ่ง40 บาททั้งสี่อาจารย์ครับ45 บาทนะครับน้ำมันลิตรหนึ่ง40 บาททั้งสี่อาจารย์ครับทอดปลาทูที่เดียวน้ำมันดำเขาก็ถิ่มทอดปลาหมึกทอดปลาส้มทอดปลาลาทอดของสดๆพวกนี้ครับอาจารย์นะครับเขาทอดที่เดียวบ่มีผู้ใดเอาน้ำมันมาทอดซ้ำอีกจังซี่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าได้ประหยัดในการซื้อน้ำมันกินพร้อมไหมครับอาจารย์แล้วก็ความสะดวกจังที่อาจารย์บอกว่าไอ้บ่ต้องมาย่านกระเด็นใส่ของใส่แขนใส่ขาจังซี่ก็อันนั้นก็ถูกต้องครับอีกส่วนหนึ่งอย่างเขาทอดปกติบ่ครับอาจารย์ นอกจากมันกระเด็นใส่แขนใส่ขาใส่มือเขาแล้วบ่ครับอาจารย์สิ่งที่น่าเบื่อที่สุดครับอาจารย์คือ มันกระเด็นตามผนังตามสิ่งตามเตาแก๊สนะครับบางที่นี่อย่าว่าแต่เตาแก๊สครับพื้นนี่มันแผลบเลยครับเวลาเขาทอดของสดๆครับอาจารย์ น้ำมันกระเด็นนะครับขี้ข้านเช็ดขี้ข้านถูอีกบางคนซื้อเตาแก๊ส4-5 พันเป็นหมื่นกับมีอาจารย์ย่ำทอดอีหลีบ่ค่อยได้ทอดนะครับทุ่มสองทุ่มยุ่งไหลบันไดอยู่กันยกเตาแก๊สทั้งหน่อยๆขีดสนิมไปทอดหลังบ้านครับย่อมไม่ยุ่งกัดเพราะข้านเช็ดน้ำมันนี่แหละครับอาจารย์ครับ <laughs> เพราะนั้นแล้ว นอกจากการประหยัดน้ำมันนอกจากสุขภาพแล้วว่าครับอาจารย์มันก็ยังได้ประโยชน์ที่ว่า ง่ายต่อการทำความสะอาดบ่ต้องมางุ้มเช็ดคราบน้ำมันอย่างสิไหมครับอาจารย์ครัวเขาก็สะอาดพร้อมครับผม นะครับแล้วก็เวลาไปสาธิตครับอาจารย์คือนอกจากของที่ผมมาสาธิตเนาะยังเป็นไฟเนี่ยครับผมว่า คงบ่มีไผเอาไปลองมึงหน่อยครับแต่ว่าผมลองมึงแล้วแล้วกันบางคนอาจจะเคยลองกันเลยครับเอาไอ้เฟรนช์ฟรายเอาพวกของชุบแป้งเนี่ยไปใส่ไมโครเวฟหรือใส่เตาอบทั่วๆไปครับ มันจะแข็งเลยครับเฟรนช์ฟรายจะบ่ได้ออกมากรอบหรือแม้แต่นักเก็ตเนี่ยครับมันจะไม่สามารถทำให้กรอบนอกนุ่มในได้นะครับอาจจะสุกจริงครับแต่ว่ามันจะแข็งกระด้างเช่นพวกปลาแห้งจังซี่ครับอาจารย์ปลาแห้งจังซี่ดิครับเป็นปลาขาวปลาเข็งปลาคอปลาบ้านๆเท่านี้ครับอาจารย์หรือเป็นปลาตากแห้งบ่ครับ
เหมาะสมแล้วปลาเขาปลาเลี้ยงปลาแห้ง
ถ้าเขาเอาไปใส่เตาอบลมร้อนนะครับหรือฝาอบนะครับหรือจะเป็นพวกไมโครเวฟก็ตามครับมันจะเป็นลักษณะแข็งกระด้างครับผมมันจะบ่เป็นปลาทอดแต่ว่าตัวนี้ปลาแห้งเนี่ยอาจารย์ใส่เข้าไปเนี่ยครับแค่ตั้งเวลาไว้ปุ๊บนะครับบ่ต้องมัดเฝ้าน้ำมันดงน้ำมันเดือดอยู่แล้วแม่นบ่ครับเพราะนั้นแล้วตัวนี้บอกเลยครับว่าปลาทอดก็คือปลาทอดมันจะกรอบครับอาจารย์จะเหลืองทั่วนะครับจะบ่เป็นลักษณะแข็งกระด้างครับผมอันนี้คือ คุณสมบัติพิเศษเข้ามาหม้อทอดไร้น้ำมันครับอาจารย์แล้วนอกเหนือจากการทอดครับอาจารย์จะเป็น รุ่น 7 ลิตรครับคือมันเป็นรุ่นใหญ่อยู่แล้วนะครับ มันสามารถอบไก่เป็นตัวก็ได้ก็คือบอกง่ายๆว่าถ้ามีตัวนี้แล้วอาจจะเป็นเตาอบหรือฝาลมร้อนต่อไปเขาก็ต้องใส่แล้วนะครับเป็นหยังต้องก็จะเป็นต้องใส่ครับเพราะอย่างที่ครับมันสามารถเฮ็ดได้ดีกว่าคืออาหารจะบอกมาแข็งแล้วก็การล้างทำความสะอาดก็ง่ายครับอาจารย์เพราะว่าใช้เวลานี่ถ้าเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับอาจารย์ใช้เวลาที่ 12 นาทีถ้าไม่เป็นน้ำแข็งอันนี้เป็นน้ำแข็งจะเพิ่มเวลาไปอีก 5 นาทีก็จะอยู่ราวๆประมาณ 17-18 นาทีครับในขณะที่เขาทอดอยู่เขาก็สามารถดึงออกมาเบิ่งได้ครับเพราะสุกเขาก็สามารถดันเข้าไปนะครับแล้วก็เครื่องจะเฮ็ดงานต่อครับผมเพราะว่าบางคนมักกรอบมากกรอบหน่อยมักบ่คือกันครับคือเขาสามารถเปิดเบิ่งได้ตลอดนะครับเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดให้เห็นอาหารข้างในเพราะนั้นดึงออกมาเบิ่งได้เรื่อยๆครับผมอันนี้คือการใช้งานทั่วไปนะครับหรือแม้แต่คนมักเฮ็ดพวกสเต็กสิครับอาจารย์นี่ครับแทบบ่ต้องสาธิตเลยครับเพราะว่า เขาจะบอกไว้ครับเฟรนช์ฟรายเวลาเท่าใดความร้อนเท่าใดปีกไก่น่องไก่ทั้งแบบชุบแป้งบ่ชุบแป้งนะครับเป็นสเต็กเนื้อสเต็กหมูเป็นพวกน้ำตกเนื้อน้ำตกหมูข้อหมูย่างเฮ็ดหมูกรอบเป็นอย่างพวกนี้ครับจะอยู่ในเมนูเดียวกันครับผมหรือว่าเป็นการอบเค้กอบเค้กเขาก็ตีแป้งเค้กปกติครับผมเทใส่พิมพ์เค้กแล้วก็ใส่ในตะแกรงใส่ในถาดนี่เลยครับกับอบเค้กได้ ออกมางามเหมือนกันครับผมแล้วก็เป็นพวกกุ้งนะครับอาหารทะเลนะครับก็จะใส่ความร้อนและเวลาตามนี้ครับเป็นปลาครับเป็นปลาที่ชุบแป้งหรือไม่ชุบแป้งหรือจะเป็นปลาเป็นตัวก็ต้องใช้ความร้อนเท่ากันครับผมนี่ครับเขาจะแยกย่อยมาแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นเขาจะเฮ็ดเมนูอื่นๆจะเฮ็ดพิซซ่าเฮ็ดทาร์ตไข่ปอเปี๊ยะทอดกะหรี่ปั๊บเอ้ยอย่างเอ้ยทอดใบมะกรูดกินก็ลาบเป็ดว่าซั่นครับมันก็จะมีแยกย่อยไปอีกครับผม <laughs> มากินลาบเป็ดบ่ครับ <laughs> เพราะนั่นแล้วตัวนี้คือออกมาคือกรอบแน่นอนครับก็คืออาหารที่อาจารย์ชิมแหละครับเป็นไฟนี่ปกติบ่มีน้ำมันเขาก็ได้กินอยู่แล้วครับอาจารย์ครับผม ครับเราสังเกตว่าครับไส้กรอกที่ผมเป็นหยังต้องใส่กรอกมาสาธิตเพราะแม่อาจารย์เบิ่งว่าไส้กรอกไม่แข็งครับมันจะนุ่มครับ ไส้กรอกจะนุ่มครับแล้วก็ บ่เป็นลักษณะแบบแตกแบบเสียทรงของไส้กรอกนะอาจารย์แตกตุ๊บตับตุ๊บตับคือเขาทอดหรือแม้แต่บางคนที่ว่าใส่โถลมร้อนหรือไปใส่ไมโครเวฟนะครับพอดีแหละครับเซตกันแบบเมื่อยเลยแหละครับเวลามันกระเด็นนะครับในไมโครเวฟครับผมเพราะนั้นแล้วคือคำว่าทอดต้องแยกอีหลีครับกับเตาอบครับแต่ถามว่าอบได้บ่ต้องบอกว่าอบได้ดีนะครับอบได้ดีกว่าเตาอบทั่วๆไปโดยซ้ำไปครับเพราะว่าอาหารจะไม่แข็งนะครับ ครับอาจารย์วิธีถอดก็คือให้ดึงออกมาเลยครับถ้าเราไม่จับตัวเครื่องไว้ให้ใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับดันไว้เนาะดันไว้แล้วก็ดึงออกมาครับผมแล้วทุกครั้งนะครับถ้าเราจะถอดล้างนะครับให้เลื่อนพลาสติกใสๆไปด้านหน้าครับแล้วก็ให้กดปุ่มครับ กดปุ่มนะครับตรงด้ามนะครับกดปุ่มปุ๊บนะครับไม่ใช่กดแล้วปล่อยนะครับกดด้วยยกด้วยครับจะถอดออกมาแต่เวลาใส่คือไม่ต้องกดครับให้วางลงไปตรงๆครับให้มันดังครับเข้าล็อกจบครับ
แล้วต้องดันอันนี้กลับมาไหม
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับพอเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บนะครับมันจะดันมาปิดไว้เอง ครับมันจะดันมาปิดไว้ทำไมเขาต้องทำตัวนี้ไว้เพราะเวลาเราไปล้างใช่ไหมครับถ้าไม่ทำตัวนี้ไว้เผื่อมือเราเผลอไปกดเนี่ยถาดมันจะหล่นถาดมันจะร่วงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยต้องมีตัวนี้ล็อกไว้นะครับป้องกันไม่ให้เราไปกำไปบีบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากดเราบีบปุ๊บเนี่ยมันจะยกได้แต่ตัวนี้ครับเพราะนั้นก็เลยมีตัวล็อกไว้ครับแค่นี้ครับ ก่อนใช้งานยังไงเนาะครับอย่าลืมเอากระดาษออกครับ <laughs> ครับ อย่าลืมเอากระดาษออกครับ รองไว้เพื่อไม่ให้มีเสียงเวลาเคลื่อนย้าย เวลาใช้ก็ดันไปปุ๊บนะครับ ทุกเมนูครับ ให้ตั้งความร้อนสูงสุดได้นะครับ เพื่อเป็นการที่ว่าเราใช้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องไปจำสับสนว่าอันนี้ 180 อันนี้ 190 ให้ตั้งไว้ความร้อนไว้สูงสุดเลย จะใช้ง่ายสุด ใช่ครับ ยกเว้น ยกเว้นครับ
200 พุ้นบ่
ครับ ยกเว้นครับ ยกเว้นเค้กกับกุ้งครับ เค้กกับกุ้งให้ลดลงมา 160 ถึง 180 อย่าให้ถึงไฟความร้อนสูงสุด แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็เมนูพวกนี้ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือเป็นเค้กนะ เพราะฉะนั้นเมนูอื่นเวลาหรือความร้อนมันจะใกล้เคียงกัน ไม่ใช่เวลาครับ เพราะฉะนั้นให้ตั้งไว้เลย เราจะได้ไม่จำสับสนนะครับ แล้วก็เราก็เลือกเวลาครับ ก็เลือกเวลาเอา 5 นาที 10 นาที สามารถหมุนกลับได้ถ้าเราตั้งผิด สมมุติเราจะเอา 20 เราเผลอมา 30 ก็หมุนกลับมาที่ 20 ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ โอเคครับ แค่นี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าเฮาตั้งเวลาหน่อยเกินไป มันบ่สุกก็ตั้งใหม่
อย่างสมมุติถ้าเกิดอาจารย์ตั้งเวลาไว้ 20 นาทีใช่ไหมครับ สมมติผ่านไปแล้วสัก 10 นาที หรือใกล้จะหมดเวลา ถ้าอาจารย์สงสัยว่ากรอบมากกรอบน้อยหรือเปล่านะครับ เราชอบกรอบไม่เท่ากันเนาะ อาจารย์ดึงออกมาดู โอ้ ยังไม่กรอบ ยังไม่พอใจว่างั้นครับ ดันเข้าไปใหม่ครับ แต่ถ้าเกิดเวลาหมดแล้ว เปิดออกมาดูปุ๊บนะครับ โอ้ย ไม่ชอบแบบนี้ เอาชอบกรอบกว่านี้ ก็ดันเข้าไปใหม่ ก็ตั้งเวลาเพิ่ม 4-5 นาที 10 นาที แล้วแต่ความชอบครับผม จ้ะ สามารถตั้งเวลาเพิ่มเติมได้ครับ
โอเค